สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอของ TikTok นะผมทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะครับเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ได้โดยตรงเลยนะครับผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิปเรียวคลิป short นะผมจะเป็น คิว อาร์ Code เพื่อนสแกนด้านล่างได้เลยนะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนที่อยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนๆจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยทีเดียวนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok นะเลื่อนลงมานะผมเพื่อนเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปนะผมมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผม เพื่อนๆเลื่อนหาในส่วนของเพิ่มยอดวิวตรงนี้นะคลิกเข้าไปได้เลยบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะลิงก์นะผมไป copy ลิงก์ อ่าคลิปวิดีโอที่เพื่อนอยากจะเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะ ยอดวิวตรงนี้นะผมตอนนี้สี่สิบเจ็ดวิวนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มไปสักพันวิวแล้วกันเนาะ ก็ใส่จำนวนไปได้เลยนะครับก็เพิ่มไป หนึ่งพัน นะครับ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดวิวของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะเรียบร้อยนะผมจาก สี่สิบเจ็ด คนเป็น หนึ่งพันห้าร้อย คนเลยทีเดียวนะผมก็ถือว่าแบบ รวดเร็วมากๆเลยนะผมแล้วเขาก็แถมยอดให้เราอีกนิดหน่อยด้วยนะผมก็แถมมาถึง สี่ร้อย วิวเลยนะก็ถือว่าดีจริงๆนะผม